ปีคศ 1575 บนทุ่งนากาชิโนะ ประเทศญี่ปุ่น ตำนานแห่งซามูไรผู้ใช้ดาบและม้า ถูกหยุดลงด้วยเสียงปืนไฟที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะครองสนามรบได้ นี่คือศึกที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงครามญี่ปุ่นไปตลอดกาล ณ เวลานั้น ญี่ปุ่นอยู่ในยุคเซนโกกุ ยุคแห่งสงครามไม่รู้จบ ฝั่งตะวันออกมีตระกูลทาเคดะนำโดย Takeda Katsuyori เขาคือทายาทของตำนานทาเคดะชิงเงน เสือแห่งไค และยังคงมีกองทัพม้าซามูไรที่น่าเกรงขามที่สุดในญี่ปุ่น ทัพม้าของทาเคดะคือฝันร้ายของศัตรู เสียงม้านับพันที่พุ่งทะยานพร้อมซามูไรถือหอกและดาบ เคยบดขยี้ศัตรูจนไม่เหลือซาก อีกฟากหนึ่งคือพันธมิตรระหว่างโอดะ โนบุนางะ และโตกุกาวะ อิเอยาสึ พวกเขารวมกำลังราว 38,000 นาย เพื่อหยุดทัพทาเคดะประมาณ 15,000 นาย แม้ตัวเลขดูเหนือกว่า แต่ความน่ากลัวคือ ทัพม้าของทาเคดะที่ขึ้นชื่อว่าสามารถทลายกำแพงมนุษย์ได้ในการชนเพียงครั้งเดียว หากปล่อยให้ม้าบุกทะลวง โนบุนางะอาจจบชีวิตที่นี่ โนบุนางะรู้ดีว่าไม่อาจหยุดทัพม้าได้ด้วยดาบและหอกเพียงอย่างเดียว เขาจึงวางเดิมพันกับปืนไฟอาคาบัสที่เพิ่งถูกนำเข้ามาจากโปรตุเกสไม่นาน โนบุนางะสั่งให้สร้างกำแพงไม้ป้องกันตลอดแนวสนามรบ ด้านหลังเขาจัดทัพปืนไฟประมาณ 3,000 กระบอก แบ่งเป็น 3 แนวยิงสลับกัน เพื่อให้มีไฟไม่ขาดช่วง นี่คือยุทธวิธีปืนยิงผลัดที่ไม่เคยเกิดขึ้นในญี่ปุ่นมาก่อน วันที่ 28 มิถุนายน พายุฝนตกลงมากลบฝุ่นและทำให้สนามรบชื้นแฉะ แต่เสียงกลองทัพทาเคดะก็ดังก้อง ม้าซามูไรพุ่งทะยานตรงเข้าหาแนวกำแพงไม้ของโอดะ เสียงปืนไฟระลอกแรกดังสนั่น ม้าล้มระเนระนาด แต่ทหารทาเคดะไม่หยุด พวกเขายังคงบุกต่อในระลอกที่ 2 และที่ 3 ทุกครั้งที่เข้าใกล้ก็ถูกกระหน่ำด้วยเสียงปืนไฟจากแนวที่ยิงสลับกัน เหมือนพายุเหล็กที่ไม่หยุดพัก ทัพม้าอันน่าเกรงขามของทาเคดะแตกสลายกลางทุ่งนากาชิโมะ ทหารหลายพันเสียชีวิต ขุนพลระดับสูงถูกสังหาร และชื่อเสียงของกองทัพม้าซามูไรสิ้นสุดลงในวันนั้น ยุทธการที่นากาชิโนะไม่ได้เป็นเพียงการรบธรรมดา แต่มันคือวันที่ปืนไฟก้าวขึ้นมาแทนที่ดาบและม้า และเป็นสัญญาณว่าญี่ปุ่นกำลังก้าวสู่สงครามยุคใหม่ สงครามที่สมองและเทคโนโลยีสำคัญยิ่งกว่าความกล้าหาญเพียงอย่างเดียว
ถ้าชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe แล้วเจอกันในศึกหน้าครับ